สวัสดีครับพี่น้องชาวช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยที่คิดฮอดคิดถึงสู่ผู้สู่คนครับผม ครับวันนี้ลุงชวนนั่งอยู่ชิวๆที่สวนนะครับด้านหลังเป็นสวนอินทผลัมซึ่งลุงชวนได้เปิดขายอินทผลัมอย่างเป็นทางการนะครับทั้งที่สวนแห่งนี้นะครับ เพราะว่าสวนแห่งนี้บ่มีแค่อินทผลัมนะครับแต่ว่าตอนนี้อินทผลัมเขาออกผลผลิตให้ลุงชวนได้ เก็บเกี่ยวเอานะครับ เพื่อที่เป็นรายได้อีกช่วงหนึ่งคือช่วงหน้าฝน นอกจากมีสวนอินทผลัมแล้วลุงชวนก็มีสวนโกโก้นะครับสวนไผ่สวนบักพร้าวนะครับสวนกระท่อมแล้วก็สวนอ้อยยักษ์เขียวนะครับพืชเชิงเดี่ยวที่สร้างรายได้ ระหว่างปีนะครับ มื้อนี้ลุงชวนที่มาพาพี่น้องไปนะครับชมบรรยากาศที่ลุงชวนเปิดสวนมาแล้วได้สามมื้อนะครับพี่น้องว่ามี เอฟ ซี ทางไหนเนี่ยนะครับมา ให้กำลังใจฮอดสวนลุงชวนครับผมไปเบิ่งกันเลยครับผม
ครับเริ่มต้นนะครับทีมแรกก็คือทีมอสมนะครับหมู่เก้านำทีมโดยพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับกับคุณนายแล้วก็ทีมอสมที่สนิทชิดเชื้อกันนะครับมาให้กำลังใจกันฮอดสวนนะครับแต่ว่าบ่เคยผู้บ่เคยมานี่ดีใจหลายนะครับว่าบรรยากาศดีหลายสวนลุงชวนต่างคนต่างมีความสุขนี่คือสิ่งที่ลุงชวนประทับใจนะครับกับพี่น้องแล้วก็ได้รับเกียรติจากคุณหมอนะครับคุณหมอหนิงนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านตาลนะครับอันนี้ก็เป็นทีมงานทางโคกคึมนะครับทั้งอำเภอเออตำบลโคกเพชรพัฒนานะครับได้มาให้กำลังใจนะครับโดยแกนนำของคุณแม่ลำพูคือเก่านะครับที่เป็น เอฟ ซี ประจำสวนนะครับก็ต้องขอขอบคุณทีมงานหลายๆนะครับที่มาอุดหนุนนะครับมาให้กำลังใจสู้อ่านตัวอย่างนะครับโดยเฉพาะนะครับสวนลุงชวนสวนนี้นะครับเป็นสวนที่คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะครับคุณพระคุณเจ้าอุปถัมภ์นะครับเพื่อนก็ได้ มาโดยบ่ต้องกราบนิมนต์นะครับมาให้กำลังใจนะครับมาโปรดสวนลุงชวนนะครับมาอุดหนุนมาเอาไปฝากพระสหัสมิตรแน่เอาไปฝากญาติฝากโยมอุปถากอุปถัมภ์แน่ ครับสวนลุงชวนก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับล้วนแล้วแต่เป็นพระที่มีสมณศักดิ์ค่อนข้างสูงนะครับก็บ่ขอกล่าวตรงนั้นแต่ว่าก็ต้องขอกราบขอบพระคุณที่เป็นบุญเป็นคุณนะครับที่มาให้กำลังใจมาโปรดสวนลุงชวนนะครับเพราะจะได้บุญกุศลไปกับพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับที่มาโปรดนะครับ ครับต่อมาก็เป็นกลุ่มพี่น้องนะครับที่อยู่บ้านใกล้เลียนเคียงนี่นะครับมาให้กำลังใจนะครับเพิ่นเพิ่นว่าเห็นป้ายโดนแล้วครับว่าท่านฮอนมือเปิดเพิ่นก็เลยบ่กล้าเข้ามาว่าซั่นว่าเพิ่นหักก็รู้ว่าลุงชวนใจดีขนาดนี้เพราะฉะนั้นพี่น้องท่านใดนะครับบ่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับพอมาได้นะครับเดินทางมาเที่ยวทงปลากระเจียวนะครับกะจังใดก็อย่าลืมแวะสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยนะครับสวนลุงชวนบ่ได้มีแค่อินทผลัมไว้ต้อนรับพี่น้องนะครับมีหลากหลายนะครับมีความรู้มีความ
พี่น้องครับเมื่อนี้สวนลุงชวนวันที่ยี่สิบห้านะครับกรกฎาคมเปิดสวนมือแรกนะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์จากพี่น้องบ้านใกล้นะครับ
ประสบการณ์เพื่อที่ให้มาแลกเปลี่ยนกันมาวางกันนะครับ
บ้านหนองกก
มีแต่แนวดีๆมาฝากมาต้อนกันนะครับ
นะครับ อยู่ใกล้ๆนี่แหละนะครับ
ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกกลุ่มจากใจจริงเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญสวนลุงชวนนะครับ
เออเป็นไงครับได้ซิมแล้ว อันนี้อันนี้กินอิ่มแล้วนะครับ ออกมาเนี่ยครับนะครับ
บ่แม่นมีตั้งแต่แค่ย่างมากินอินทผลัมนะครับมีรถวิบากให้ขี่พร้อมนะครับนี่ เอฟ ซีมาขี่นี่
หน่วยกันใหญ่คนกันใหญ่ครับ
ถือว่าประทับใจอีกอันนึงนะครับเพิ่นก็สิได้จดจำสวนลุงชวนไปบอกต่อกัน
พูดครับฟังพูดกำลังเก็บมาครับ
ผู้ใดท่านใดที่มีความสามารถขับมอไซค์ได้ก็ให้ขับนะครับอ้อมสวนเบิ่งคันยางบ่ไหวนะครับอันนี้ก็ลุงชวนบ่
ครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเอาบ๊ายบายนะครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมันที่ยี่ห้าเปิดสวนยังเป็นทางการแล้วครับผม
มีตั้งเงื่อนไขตั้งแง่ตั้งงอนอย่างไว้นะครับผู้ใดมีความสามารถก็ยินดีนะครับที่จะให้อำนวยความสะดวก เพราะว่าสิ่งที่ลุงชวนเฮ็ดมานี่คือ ได้มิตรภาพนี่ลุงชวนถือว่าประทับใจแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องการ
มาแล้วนะครับปลาก้อย
รายได้จากการขายผลผลิตแหล้วครับพี่น้องก็ต้องการกำลังจากพี่น้องที่มา
โอ
อุปการะคุณนะครับซื้อผลิตภัณฑ์จากลุงชวนครับผม
้ โคตรเท่เลยครับเอฟซีมาเยี่ยมสวนวันนี้ครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ครับสำหรับผู้ที่มีความกล้ามีความสามารถนะครับ มาลองขับรถวิบากข้ามสะพานกันเบิ่งนะครับวิบากคู่ใจลุงชวนนะครับให้ขับเล่นในสวนได้เลยนะครับบ่คิดค่าน้ำมูกน้ำมันใดๆนะครับ
ติดใจใหญ่แล้วครับติดใจใหญ่แล้วครับเอฟซีท่านไหนอยากทดสอบนะครับ
ใดอยากขับมาลองก็เชิญนะครับมาลองเบิ่งนะครับ
ทดสอบ ทดสอบใจนะครับ
ว่ามันสิเสียวบ่ขับข้ามสะพานครับผม
ผู้หลักผู้ใหญ่มาเยี่ยมสวนถึงที่นะครับมาจากพัฒนาชุมชนบำเหน็จนรงค์นะครับเมื่อนี้ลุงชวนก็ถือว่าได้ได้ต้อนรับแล้วก็ เห็นไหมครับลุงชวน เฮ็ดอย่างกับผู้มาเยือนนะครับคือให้ตัดเอาเองนะครับนี่คือการผลักภาระอย่างดีนะครับว่าถ้ารสชาติบ่ดีก็โทษผมบ่ได้นะครับเพราะว่าตัดเอาเอง เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งในการขายนะครับเพราะฉะนั้นมื้อนี้หากแม่นว่าเพิ่นตัดไปแล้วเพิ่นจมว่าฝาดว่าอย่างเนี่ยผมก็ที่ได้บอกว่าก็แล้วแต่เราจะตัดเอาเองนะครับเพราะฉะนั้นมื้อนี้ท่านใดสนใจนะครับเรียนเชิญสวนลุงชวนกินซะก่อนซิมซะก่อนบ่ซื้อบ่หาบ่ว่าหยังนะครับแต่ว่าถ้าบ่เกรงใจเจ้าของสวนสำหรับคลิปนี้นะครับก็มื้อนี้ได้มีโอกาสต้อนรับแขกสามกลุ่มนะครับมื้อนี้ลุงชวนก็ต้องขอขอบคุณหลายๆทุกกลุ่มนะครับที่เดินทางมาให้กำลังใจลุงชวนฮอดสวนขอบคุณหลายๆ
ครับที่ลุงชวนมีความประทับใจอย่างยิ่งก็คือเห็น พี่น้องที่มาเยี่ยมชมนะมีความสุขนะครับ มีการ โดนๆมาพ้อกันนัดพบปะกันที่สวนลุงชวนนะครับ ก็คืออยากให้ทุกคนมีแต่มิตรภาพมีแต่สิ่งดีๆให้กัน คลิปนี้คลิปเปิดสวนนะครับอยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศก็เลยเฮ็ดคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ขอบคุณที่เบิ่งจนจบขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ